ในความเงียบที่ยิ่งกว่าเงียบ ในที่ที่ไกลโพ้นเกินจินตนาการ ทุกอย่างนิ่งสนิทราวกับนิรันดร์ ไม่มีแม้แต่กาลเวลามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่มีใครทราบว่าสภาวะเช่นนี้เกิดขึ้นนานเท่าไหร่ เพราะณขณะนั้นแม้แต่กาลเวลาก็ยังไม่ถือกำเนิดขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Jitaporn Sangchang เลขที่ 13 อยู่ชั้น ปวส2/1ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ ความหมายของการอนุรักษ์พลังงาน การอนุรักษ์พลังงานคือการผลิตและการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ และการประหยัดค่ะ การอนุรักษ์พลังงานนอกจากจะช่วยลดปริมาณการใช้พลังงานแล้ว ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในกิจวัตรประจำวันด้วยค่ะ ยังจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากแหล่งที่ใช้และผลิตพลังงานอีกด้วยค่ะ ใช้อย่างประหยัดคือการใช้เท่าที่มีความจำเป็น เพื่อมีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานๆ และเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ การนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้ง สิ่งของบางอย่างเมื่อมีการใช้อีกครั้งหนึ่งสามารถที่จะนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีก เช่น ถุงพลาสติก กระดาษเป็นต้นนะคะ หรือสามารถจะนำมาใช้ได้ใหม่ โดยการผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วไปผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อทำเป็นกระดาษแข็งค่ะ ซึ่งเป็นการลดปริมาณการใช้ทรัพยากรค่ะ การบูรณะซ่อมแซมสิ่งของบางอย่าง เมื่อใช้เป็นเวลานานอาจเกิดการชำรุดได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีการบูรณะหรือซ่อมแซมทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานต่อไปได้อีกค่ะ 1. ปิดคอมพิวเตอร์เมื่อเลิกใช้งาน 2. ปิดไฟทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อมนะคะ